สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันกับคุณครูจ๋าค่ะ เมื่อวานเราได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องการเกิดกลางวันและกลางคืนไปแล้วใช่ไหมคะ สำหรับกิจกรรมการเรียนวันนี้นะคะ คุณครูจ๋าจะให้เด็กๆได้มารู้จักความแตกต่างของกลางวันและกลางคืนค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ การเกิดกลางวันเหมือนที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปค่ะ นั่นก็คือพี่พระอาทิตย์โผล่มาจากท้องฟ้าจนถึงเวลาที่พี่พระอาทิตย์ตกดินค่ะนะคะ และลักษณะของเวลากลางวันนะคะ นั่นก็คือแสงสว่างจากพี่พระอาทิตย์จะทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหลายได้รับความอบอุ่น และมีการเจริญเติบโต แสงของพี่พระอาทิตย์มีเพียงพอที่จะสามารถทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบๆตัวเราด้วยตาเปล่าค่ะ ที่สำคัญนะคะ พี่พระอาทิตย์เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่านั่นคือเหตุการณ์ในตอนกลางวัน ผู้คนต่างๆก็จะออกไปปฏิบัติกิจกรรมต่างๆในตอนกลางวันได้อย่าง ปลอดภัยค่ะ นะคะ นั่นคือลักษณะของตอนกลางวันค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะของตอนกลางคืนกันนะคะ ตอนกลางคืนเหมือนที่เด็กๆได้รู้เมื่อวานค่ะ เมื่อพี่พระอาทิตย์ตกดินลงไป ความมืดมิดก็จะเข้ามาหาพวกเราใช่ไหมคะ และเมื่อตอนกลางคืนเราสามารถมองเห็นพี่พระจันทร์และพี่ดวงดาวค่ะ แต่เอ๊ะ แสงจากพี่พระจันทร์และพี่ดวงดาวไม่สามารถส่องแสงสว่างให้เราได้เพียงพอ เราต้องพึ่งพาสิ่งต่างๆเพื่อมามอบแสงสว่างให้กับเรา อย่างเช่น หลอดไฟ ไฟฉาย ตะเกียง แล้วก็เทียนนั่นเองค่ะ และก็สิ่งอื่นๆด้วยนะคะที่สามารถมอบแสงสว่างให้กับเราในตอนกลางคืนค่ะตอนกลางคืนนะคะ ผู้คนจะไม่ค่อยออกไปปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ เนื่องด้วยจากความไม่ปลอดภัยค่ะ เพราะเวลากลางคืนเป็นเวลาที่ผู้คนส่วนมากต้องพักผ่อน และเป็นการที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของโจรและสัตว์มีพิษต่างๆอีกมากมายค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ว่าตอนกลางวันและตอนกลางคืนมีความแตกต่างกัน ทั้งเรื่องของแสงสว่าง ทั้งเรื่องของความปลอดภัย และทั้งเรื่องการปฏิบัติกิจกรรมในช่วงเวลากลางวันและกลางคืนค่ะ เมื่อเด็กๆฟังคลิปของคุณครูจบแล้ว ลองกลับไปทบทวนนะคะ ว่าเอ๊ะในกิจวัตรประจำวันของเราในหนึ่งวันเนี่ย ตอนกลางวันเด็กๆทำอะไรบ้าง ตอนกลางคืนเด็กๆทำอะไรบ้าง นะคะ สอดคล้องกับเรื่องที่เราเรียนกันวันนี้หรือเปล่า อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์กันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น รอติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ